คลิปสอนดนตรีไทยสากล และก็ ขับรถจักรยานและผจญภัยนอนป่ายาง แล้วก็สร้างคาราโอเกะเพลงตนเองแอนิเมชันแล้วก็งานต่างๆ แล้วก็ขับจักรยานไปไหนก็ได้ แล้วก็หลอนหัวล้านแล้วก็ชักว่าวแล้วก็ขับรถกู้ภัยหัวใจกู้ภัยไซรีนนะครับ แล้วก็จะรีวิวอะไรก็ได้รีวิวนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับ จะไปรอดไม่รอดไม่รู้แต่กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กลับมาพบในอีกเช่นเคยนะครับ ผมนายนรัตพล เกื้อเม่งนะครับสองดนตรีไทย จะมารีวิวแอป ไทย จูเนอร์นะครับจูเนอร์นะครับคำว่าจูเนอร์ก็คือว่าจูนเสียงนะครับ แล้วก็เสียงมันนะครับ อืมก็เรียกว่าเสียงแต่แตกต่างจากดนตรีสากลนะครับ ก็คือความถี่นะครับ แล้วผมก็จะมาเปิดเสียงระนาดนะครับ ความถี่ของมันนะครับ แล้วก็สามารถให้ทุกคนเทียบได้นะครับ เพราะว่าผมเคยรีวิวและแอปนี้นะครับสำหรับบางเครื่องที่ไม่มีนะครับ โอเคนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือระนาดเอกนะครับ ถ้าเสียงไม้นวมนะครับ มันจะเป็นซอนนะครับ แต่ถ้าเสียงไม้แข็งมันจะเป็นฟานะครับ แต่เริ่มได้เลยนะครับ เราก็จะมาเปิดตัวอย่างให้ฟังนะครับ ก็เรียกว่าเสียงความถี่นะครับ เพราะว่าถ้าเสียงระนาดโดยตรงอาจจะว่าความถี่เนี่ยหูเราเนี่ยต้องสัมผัสนะครับ โอเคครับ พร้อมมาฟังกันเลยนะครับ